แล้วดีก็จริงนะท่านต้องบอกเขานะครับอย่าทิ้งยาเบาหวานที่หมอให้มา อย่าทิ้งยาความดันที่หมอให้มาเอามากินผสมกับยาเรา อย่างนี้แปลว่าท่านรักคนไข้ นะครับเพราะเบาหวานเป็นโรคที่ไม่รักษาไม่หายมีแต่คุมอย่างเดียว นะครับ อย่างยาความดันผมก็มีผมจะไม่มีทางเอามาขายเท่าไหร่หรอกเพราะมันแพงกว่ายาฝรั่งเยอะเกินไป มันสร้างปัญหาให้ คนที่เป็น คนเจ็บป่วยอยู่ นะครับคนเจ็บป่วยอยู่ นะฮะแต่โรคทุกอย่างที่ผมแนะนำท่านเนี่ยหมายว่ากินแล้วมันหายได้ หายไป5 ปี 10 ปีได้ หยุดยาได้ ยาความดันยาเบาหวานนี่หยุดไม่ได้เลยในชีวิตนะฮะ พอกินยาแล้วต้องกินยาคุมตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นออกไปขายของเนี่ยครับอย่าลืมเขาไปถามเขาเป็นความดันเบาหวานไหม เขาเป็นความดันเบาหวานก็ บอกเขากินนะ กินยาเก่าที่หมอให้เขาไปคู่กับยาเขาไป ยาเราจะช่วยให้เขาสุขภาพดีกว่าเดิม นะครับวิธีขายของก็ต้องขายเขาเชื่อถือ นะครับไม่ใช่ขายเอาเงินนะครับ เงินแต่อยากได้ เพราะท่านขายตามที่ผมบอกท่านก็ได้เงินอยู่แล้ว ท่านจะไปเอาเงินที่มัน นอกเหนือจากนั้นทำไม นะครับ มันมีประโยชน์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้นะครับ ปัญหาต่างๆที่มันจะ drop ลงมากไม่ต้องเสียกำลังใจ นะครับเราเคยได้อย่างนั้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็กลับไปขึ้นไปได้ นะครับมันกลับขึ้นไปได้นะครับ มันอะไรกันแล้วแต่ในโลกมันมีดีแล้วก็มีลง นะครับมีลงขายตรงทั่วไปปัจจุบันนี้แย่นะ บริษัทขายตรงมันเยอะมากเยอะมากบริษัทที่ไปเขาอยู่ในสมาคมนะครับ อยู่ในสมาคมขายตรงเราเข้าทีหลังนะครับ แต่ความจริงเขาเชิญเรา มาหลายปีแล้วเป็น10 ปีแล้วเราไม่ได้เข้าไปเอง นะเราไม่ได้เข้าไปเองแต่ก่อนที่ขายตรงนั่นนะ ทั่วไปเนี่ยเขาถือว่าเขาเป็น บริษัทขายตรงที่ทันสมัย หมอเส็งล้าหลัง เราจะเข้าไปเนี่ยมีคนขวางไว้เยอะ ยิ่งแผนการตลาดจ่ายรายวันเนี่ยมันไม่มีในเมืองไทยปัจจุบันเนี่ยมีหมอเส็งยังอยู่ได้ จ่ายรายวันเนี่ยหมอเส็งยังอยู่ได้นะที่อื่นเขาจ่ายไม่ได้แล้วนะครับเขาจบไปแล้ว เขาเลิกกันไปแล้ว นะครับ เขาจะไปเพราะฉะนั้นเขางงนะ เขาเอง ประธานชมรมสมาคมเขางงบอกเอ๊ะหมอเส็งมันจ่ายได้ไง มันจ่ายได้ยังไง แและเขายังบอกเลยว่า แผนการตลาดเราเนี่ยนะเขาคุยผมนะเขาเป็นจ่ายไม่ไหวนะเขายอมรับเลย เพราะเป็นผมผมก็เจ๊งอยู่ไม่ได้แล้วครับใจเย็นอยู่ไม่ได้แล้วครับ ยิ่งผมยังบอกอธิบายลงไปว่าผมมีค่าส่วนให้ด้วยค่าเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยเขายิ่งงงใหญ่ก็บอก เขาบอกว่าเป็นผมผมปิดบริษัทดีกว่า ผมจะบอกเขา ผมกำลังคิดจะปิดเลยท่านเอาไหม แต่ว่าผมไม่เอาหรอก เพราะจ่ายไม่ไหว นะแต่ความจริงคอมมิชชั่นพวกเราต้องเข้าใจนะ เราได้มากแล้วทุกท่านที่เป็นนักขาย